ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปฝากทุกคนกดไลค์และก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หวานเด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของหวานนำเด้อและยังมีคนที่ยังบ่ได้ติดตามเนาะตั้ง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าลืมติดตามหวานเด้อโอเคเฮาไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง four ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองมื้อนี้เนาะเราจะมาเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจากสไลเดอร์กินคนนั่นเองเนาะสิเป็นจังไดก็ฝากติดตามกันในเด้อเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เรามาเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้โอ้โอเคทุกคนดูดิแมปนี้มันกว้างมากเลยอะเราจะไปที่ไหนยังไงดีวะเนี่ย โอ้หิวแล้วด้วยสิ มีแกะ แกะ ชึบ เอาเนื้อมา เอาเนื้อมา ชิ ชิ ตายยากยังวะ ตาย ตาย ขอเอ้ย เอ้ยแกะตีได้ด้วยเหรอ แกะเอ้ย เฮ้ย เอ้ยแกะตีได้เหรอเอ้ยหรือว่าต้นอะไรวะ เกอุ้ย อุ้ยอะไรอะ อะไรอะ อุ้ย โอ้ ทุกคน อะไรอะวิญญาณแก่เหรอ อุ้ยไม่ได้ลงน้ำดีกว่า ชุบ ปลาหมึกช่วยเราเอ้ยช่วยอุ้ย อุ้ยทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหม เหมือนมีคนโดดตามเรามาเลยอะ ตายแล้วตายแล้วเราก็จะตายอาหารก็ไม่มีตายแล้ว โอ้ยเอาไงดีอะเมื่อกี้ตัวอะไรอะทุกคนได้ยินเสียงไหมตอนเราโดดลงมามันมีเสียงจ๋อมลงมา อุ้ยนี่ <laughs> น่ากลัวโอ้ โอ้ยต้องการอาหาร จะมีคนใจเดียวอาหารให้เราไหมอ่ะ ไม่มีคนนะแถวนี้อ่ะ โอ้ยอยากได้อาหารอ่ะจะตายอ่ะ เราขุดไม้ดีกว่า ถ้าสมมุติเราขุดไม้แล้วแบบถ้ามีอาหารแลกออกมามันจะดีมากเลยแบบขุดขุดแล้วอาหารแบบหย่อนลงมาอะไรเงี้ย อุ้ย เอาทำไมทำไมขุดไม่ได้อะ เหมือนมีอะไรมาดันเลยทุกคน อุ้ย อุ้ยพิซซ่า อุ้ยทุกคน อะไรครับเนี่ย อุ้ยหรือว่ามันขุดต้นไม้แล้วมันได้อาหารจริงเหรอ เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่อุ้ย What the fuck อุ้ยอะไรอ่ะ ขุดต้น ฮะ โอ้โหน่ากลัว น่ากลัว ไม่ทุกคนเราจะไม่ลืมภารกิจของเราเราจะออกตามล่าตามหาเจ้า อะไรอุ้ย อุ้ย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  เชี่ยอะไรเนี่ย ยังพูดไม่เสร็จเลยว่าจะไปตามล่าหาสไลเดอร์กินคนให้ตายเถอะ เมื่อกี้อะไรอะทหารพลทหาร คนทหาร คุณอะไรยังไง ทำไม มีได้ไง มาได้ยังไง เมื่อกี้ฉันเกิดยังไม่เจอเลย โอ๊ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยน้ำ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันสไลเดอร์กินคนนี่ เฮ้ยแต่มันหน้าตามันแบ๊วยังวะ เฮ้ยทุกคนมันหายไปแล้ว อุ้ยเรา เราวิ่งตามมันดีกว่า มันอาจจะแบบอยู่แถวๆนี้ก็ได้ ชุบชุบชุบ ชุบ ชุบโอ้ทุกคนแต่เมื่อกี้ตกใจจริง กลัวจริง อะไรจริง อยู่ตรงไหน โอ๊ย กลัวไม่เอาเร็ว หมูอาหารก็ไม่มีด้วย โอ้โอ้ยโอ้อันนี้โอ้ยโอ้ยอันนี้แกยิงจังเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจุกดิจุกดิอุ้ยอุ้ย มาดิมาดิ เฮ้ย เฮ้ยฉันกลัว แกฉันกลัวฉันไม่อยากเดินออกไปแล้ว ไม่เอาฉันยังอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เอออุ้ยอะไรมาดัน ไม่เอาไม่ไปไม่เล่นแล้วกลัว อุ้ยอะไรไม่เอาไม่เล่น กลัว โอ้กลัวไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ หมูช่วยเราด้วย โอ้ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ หาถ้ำลงไหมถ้าลงถ้าลงถ้ำแล้วเราเจอซอมบี้เราตายทำไงวะ ทุกคนเราซ่อนโอ้กำลังจะพูดว่าเราซ่อนมาในน้ำดีไหม น้ำก็โอ้โหลึกเหลือเกินอยู่ตรงนี้ตรงนี้ทุกคน อืม แกไม่เจอแล้วหรอก จะซ่อนตรงนี้ อย่ามาเลยขอร้องกลัวกลัวจริง แกฉันกลัวฉันไม่อยากเล่นแล้วเอาชีวิตรอดอะไรนะไอ้ แกมันยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะฉันไม่อยากเล่นแล้วฉันกลัว มันจะถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงไหม แก ไม่เอาเล่นแล้วอ่ะ ไม่เล่นแล้วได้ไหม ไม่เล่นแล้วโอ๊ย โอ้โอ้โอ้ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ กลัวทุกคนดูดิ เฮ้ยมันจะมีหมู่บ้านแถวนี้ไหมวะเราแบบไปขอความช่วยเหลือ ชึบ กระโดดจึ๋ง แกฉันกลัวจริงๆนะเว้ย ถึงหน้าตามันจะบ้องแบวก็เถอะแต่แต่ skill โอ๊ย skill มันไม่ได้บ้องแบวเลยนะ อะไรอะหมูยิงเหรอโอ๊ย โอ๊ยจะตาย โอ๊ย อันนี้ก็ยิงจังเลย อุ๊ย เอ้ยโมโหแล้วนะโมโหแล้วนะเจ้าสไลเดอร์ เจ้าสเลอร์ใด ก็มาดิก็มาดิหึหึหึเจ๊โกรธแล้วนะเจ๊โกรธแล้วไดหึหึมาดิมาดิมาดิ เหี้ย มองหน้าหาเรื่องเหรอหึ หึหมี หมี ทุกคนมันยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอ่ะ มัน ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยมึงเนี่ย ตายอย่างเดียวเลยดูดิ ฉันได้ยินนะแกปาอะไรแกปาไข่ใส่ฉันใช่หรือไม่ฉันได้ยินนะเสียงตีอะไรบุ๊บบับบุ๊บบับอะ เนี่ยเห็นไหมไก่จริงๆด้วยเออไข่จริงๆด้วย ก็มาดิก็มาดิมาดิ เก่งจริงก็มาตัวต่อตัวดิ วะ อะไรครับเนี่ย โดนตีฝ่ายเดียวเลยโดนซุนน่ะทุกคนเหมือนกระสอบทรายเลย อุ๊ย เฮ้ยนี่จะกะจะฆ่ากันบนต้นไม้เลยเหรอ คนตกต้น คนตกต้นไม้มันตายได้นะเฮ้ย หมูช่วยเราด้วย เราอยู่ด้วยอุ๊ย อุ๊ยเกมมันมีเสียง อุ๊ยกลัวไม่เอาอันนี้กลัว อุ๊ยเสียงอะไรไม่รู้ทุกคนเมื่อกี้อ่ะ อู้โคตรโคตรน่ากลัวพูดเลยตอนเนี้ย ตอนเนี้ยห้าทุ่มแล้วทุกคนแล้วหวานมาเล่นอ่ะไอ้ ไอ้โชใช้ชูชา โคตร โอ้ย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 ทุกคนนะนั่นมันชายกาเอ้ย ชายชายกาย ชายกาเอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตี มันตี โอ้ยมาดิมาดินี่ โอ้ทุกคนไม่เอาไม่เอาชายกายไอ้ไอ้สไลเดอร์ยังดีกว่าดีดีกว่าเยอะเลย อุ้ยอุ้ยอันนี้ก็โยนจังเลยเนาะ วันนี้ก็ยิงจังเลย โถพ่อเธอเป็นนักธนูเหรอลูก โอ้ยอุ้ยจะมืดแล้วทุกคน ถ้ามันค่ำแล้วแบบมันมันสว่างอ่ะก็คือเราเสร็จสิ้นภารกิจแหละ แต่ไม่รู้ว่าเราจะตายเพราะไอ้สไลเดอร์หรือว่าจะตายเพราะซอมบี้กันแน่นะทุกคน เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะกดไลค์ให้หวานด้วยนะทุกคนให้หวานมีชีวิตรอดต่อไปนะทุกคนนะ โอ้ยมันตามมามันตามมา โอ้โผล่โผล่โผล่อยู่นั่นแหละ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเสียงดังฟังชัดอุ้ยเสียงเสียงดังฟังชัดอุ้ย วันนี้ก็ตีจังเลยแฮะ ห่วยทำไมเอาแต่ตีอะลูกเอาเอาอาหารมาหน่อยดิเอาแต่รังแกเพื่อนมันไม่ดีนะ ไม่เอาไข่ไม่เอาไข่จะเอาพิซซ่า ไม่เอาไข่ไม่ไม่เอาเอาพิซซ่ามาไม่ยิงไม่ยิงเอาของเอาอาหารมาเดี๋ยวก็ป้าบให้ซะหรอก <laughs> ขอบใจจะ fuck you คือแกฉันกำลังจะชมว่าแบบเออใจดีจังวะอุ้ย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 จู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  โอ้คนเมื่อกี้ชายกายโอ้ my god ถ้าฉันเดินไปฉันฉันคอแหกแน่ๆฉันบอกเลย คือเมื่อกี้อะกำลังจะชมว่าแบบอุ้ยทำไมสไลเดอร์ใจดีจังไอ้เหี้ยแปะตายเลยแบบได้ในทันทีได้ในน้ำบัดดาวเออบัดนาว โอ้ใส่ ดัดฟันแล้วพูดไม่ชัดเลยทุกคนเราว่ายข้ามไปตรงนั้นอุ้ยทุกคนกลัว เราต้องรอให้มันถึงเช้าทุกคนเราถึงจะแบบภารกิจเราเสร็จสิ้น เอาไงอ่ะขึ้นต้นไม้ขึ้นไม่ได้โอ้ขึ้นได้ละโอเคเก่งมาก 4ganze โอ้ยถ้ามันเช้าเลยก็คงจะดีนะอุ้ยโอ้โห ทุกคน แล้วเมื่อกี้มันยันนี่ เอ้ยไม่ใช่ยันเขาเรียกอะไรอุ้ยโอ้โห เบอร์เริ่มเทิมหวั่นว่าเรามาผิดที่แล้วทุกคนเราไม่ควรจะว่ายข้ามมาเลยจริงๆอย่าตามมาลูก ฉันไม่ใช่แม่แก แกอย่ามาตามฉันอย่ามาตามตูดต้อยๆอยู่นี่ อย่ามาห้าวดองๆนะเราฟาดเธอเจ็บเลยนะ เราฟาดเธอแปะๆเลยนะ นี่ก็ตามมาจังเลยโอ้ อย่านะ อุ้ยโอ้ยแกฉันตกฉันเหนื่อยจะตกใจแกแล้วนะแกอย่าพูโผล่โผล่ได้ปะ โอ้ เหนื่อยแล้วดิเช้าเถอะ <laughs> เช้าเถอะจะได้ภารกิจจะได้เสร็จสิ้นสักที แต่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปครึ่งนึงนะทุกคนแบบเราจะมาตามล่าหาไอ้สไลเดอร์ไง แล้วคือเราไม่ต้องตามหามันตามเรามาเอง ดูด้วยพศ โอ้ยรีบเช้าเถอะแก แกเห็นมันไหม ถ้ามันถ้าถ้ามันมันรังอุ้ย แกอย่ารังแกแก อุ้ยไม่ต้องเออรังแกแกเถอะไม่ต้องรังไม่ต้องไม่ต้องมารังแกฉันไปรังแกแกเถอะ แกอันนี้ก็ตีจังเลยแฮะ โอ้ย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 หิวก็หิวอะไรอะไฟโอ้โหนี่กะจะฆ่าจะแกงจะเผากันเลยเหรอ โอ้โหโอ้ยอุ้ยเนื้อฉันเนื้อฉันไม่อร่อยหรอกเนื้อเนื้อฉันไม่อร่อยหรอกไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาเผากันหรอกอุ้ยน้ำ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  น้ำโอ้โอ้ดีแต่ดับทันเนาะ อุ้ยอุ้ยมาดิฉันอยู่ในน้ำแกเผาฉันไม่ได้หรอกเว้ย เว้ยมาดิเว้ยเผาไม่ได้หรอกเว้ย โอ้ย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 จะตายโอ้ยไม่ได้ตายเพราะมันนะจะตายเพราะจมน้ำนี่แหละ อันนี้ก็ปลาไข่จังเลยไม่มีมุกอื่นเลยหรือไง โอ้โอ้นี่ก็โผล่โผล่โผล่ อ่ะมาดิ มาดิ โอ้จมน้ำตายโชว์เลย ไปไหนวะ แกเจ้าสไลเดอร์ แกทำไฟไหม้ป่า อุ้ย อุ้ยอุ้ยจะตะ ฮ่าอู้ หูหูหูเมื่อกี้แนบชิดชิดกายชิดแนบชิดชิดกันเลยอะชิดไปเลย อุ้ยไม่เอาไม่เอาอันนี้ ไม่เอาไม่เล่น ไม่เอาไม่เล่น โอ้อูบินได้ด้วยรีบเช้าเหอะ มาดิแหมตีแต่คนอื่นคนอื่น ที่ตีไม่ได้เนอะ ฉันเอาชีวิตรอดนะแกแต่แกจะมาฆ่าฉันรัวๆแบบนี้ไม่ได้ มากดแต่เกิดใหม่มันก็มือตะคริวกินเด๋ แล้วมาดิโอ๊ยโอ๊ยขอโทษโอ๊ยโอ๊ยจะตายโอ๊ยจะตาย จะตายโอ๊ยอย่ารังแกเพื่อนสิน้องครูสอนว่าห้ามรังแกเพื่อนเข้าใจไหม เด็กไม่ดีเลย ซนนะเราอะ ทำตัวเป็นเด็กดีอุ้ยเหมือนงวงช้างเลยทุกคนดูดิเหมือนช้างเลยนะ อุ้ย โอ้โหในที่สุดเออในที่สุดก็เช้าจะดีโอเคทุกคนถือว่าเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกมมัน mission complete แล้วเกมมันเช้าแล้วเกมจะมาอ้าวอย่ามาว่าอย่างนี้ไม่ได้ เกมไม่เอาไม่เอาฉันไม่เอาตัวนี้ เกมไม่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 แล้วตอนเนี้ยกูจะไม่แล้วกูจะไม่แล้วไม่ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาให้กูจบอยู่ดีๆเด้อ โอ้โหโอ้โหโอ้ย อย่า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  อย่า ให้จบคลิปดีๆเถอะเขาจะ เออเออ นะจบคลิปกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนก็ถือว่าเรา mission complete แล้วนะคะเราเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเพราะว่าเราแบบว่าเล่นจากดึกจนเช้าอะไรเงี้ยก็คือคลิปเนี้ยฟีดกับฟีโตนะคะก็คือไอ้สไลเดอร์ก็คือการนั่นเองใช่ไหม
ไม่ใช่ที่ไหน ไม่ พี่ ผมไม่ใช่สไลเดอร์
อ่ะโอเคโอเคโอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่โอเค
<chuckles>
ถือว่าคลิปนี้เราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะถึงจะมีแบบเสียงกรี๊ดเสียงดังอะไรบ้างก็รับชมเพื่อความสนุกนะคะอาจจะมีคำแบบคำหยาบคายอะไรบ้างก็สำหรับคลิปันี้ก
คร บทำเพื่อความบัน็เทิงนะครับ ให้มันอินนะครับผม
ใช่แล้วก็อย่าดราม่ากันนะ
เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ พวกเราทั้งคู่ด้วยนะครับ
ใช่แล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าชิว
อื ม